สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้หน้าที่การงานของท่านประสบความสำเร็จราบรื่นดี ท่านมีโอกาสมีคู่หุ้นส่วนเกิดขึ้นในดวงชะตา หรือในช่วงนี้กิจการงานของท่าน ท่านจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มีเพื่อนร่วมทำงานในช่วงกลางเดือนไปแล้วการงานของท่านมีโอกาสเดินทางไกล ระวังมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือท่าน ที่ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อ ศาสตร์เร้นลับ ศาสตร์พยากรณ์ เป็นช่วงจังหวะที่ดีในด้านการงาน การเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าขยับตัวดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่การเงินที่ได้มาก็จะถูกแบ่งไปใช้จ่ายในเรื่องของบริวาร ค่าใช้จ่ายในบ้านเกี่ยวกับครอบครัว ญาติพี่น้องท่านยังต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี เพื่อความสภาพคล่องของตัวท่านเอง ความรักชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนโสด ท่านมีโอกาสพบเจอคนถูกใจที่มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี พบเจอในแวดวงการทำงานหรือได้ติดต่อพูดคุยกันในวงการทำงาน เกิดถูกใจกันอย่างไรก็ต้องระวัง คนที่เข้ามาอาจจะเป็นนักดื่มนักกินนักเที่ยว หรือผู้มีอิทธิพลท่านต้องระวังดูแลดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจคบ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิกมุ่งเน้นเรื่องการทำมาหากินเป็นส่วนใหญ่ การทำงานร่วมกันสร้างหลักสร้างฐานในชีวิต คนที่มีกิ๊กให้ระวังความร้อนใจจะเกิดขึ้นเนื่องจากความลับของท่านถูกเปิดเผย โชคลาภท่านจะมีโชคลาภจากแดนไกลมีโชคลาภจากการเดินทางหรือท่านอาจจะลองเสี่ยงโชคได้จากยวดยานพาหนะที่ท่านใช้อยู่ของเก่าของโบราณหรือท่านได้ของเก่าของโบราณมาครอบครองอาจจะเสี่ยงโชคลาภจากตรงนี้ได้ข้อควรระวังชาวลัคนาราศีพิจิกให้ท่านละเอียดรอบคอบในเรื่องการทำงานให้ท่าน ต้องระวังท่านจะมีปัญหามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่และก็ระวังข้าวของจะสูญหายอาจจะมีปากเสียงกับคู่ครองหรือจะเกิดเหตุสุดวิสัยลื่นล้มหกล้มสะดุดอาการเจ็บป่วยต่างๆในบ้านเรือนและเคหสถานจะเกิดขึ้นสำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2564 อุทิศบุญให้กับลูกแท้งถ้าท่านมีการทำแท้งและบวชเนกขัมมะ8วันถือศีล8ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติทุกอย่างที่ได้กระทำเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตก็จะพบกับหนทางที่ดีขึ้นหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีใน YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาดูดวงชะตาให้ฟรีติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านมีความมั่นคงสุขกายสบายใจสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องสวัสดีค่ะ